วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษครับ
ว้าว
เป็นคุณหมอที่มีความสามารถด้านการศัลยกรรมครับ เป็นคุณหมอเป็นเจ้าของคลินิกที่ต้องบอกว่าอาจจะเป็นแห่งเดียวในเชียงใหม่ที่มีความเข้าใจ
อืม
ในสูงวัยครับ
แสดงว่าเราจะพูดถึงเรื่อง wellness ก็คือชะลอวัยย้อนวัยกลับมานะคะ
ต้องครับ ใช่ครับ อยากรู้เรื่องอะไรบ้าง
ผู้หญิงหรือแม้แต่ผู้ชายเพราะว่าพอเริ่มอายุมากขึ้นตั้งแต่วัยสี่สิบอะกระดูกหน้ามันเริ่มยุบ
อืม
เราจะไปเติมเต็มยังไง ให้มันดูย้อนวัย ดีจริงๆไหม พวกเราที่จะต้องไปดริปวิตามินอะไรต่างๆ ในวัย
การดริปวิตามินจำเป็นไหมดีไหมอ่าสองละสองละ
สี่สิบอัพ ถูกต้องเขาเรียกว่าคอลลาเจนผิวคือบางทีแล้วเนี่ยมันเริ่มเนาะ
อื ม
มันเริ่มหายไป
มันไม่ผลิตละ
มันไม่ผลิตแล้วจะทำยังไงดี
อือฮึ
ผิวหน้าเรามันก็เป็นอวัยวะการดูแลร่างกายมันก็ส่งผลต่ออวัยวะทุกส่วนเนาะ
อือฮึ ครับ
อ่าถ้าร่างกายเราแข็งแรงผิวหน้ามันก็จะบ่งบอกถึงความมีสุขภาพดี
อือฮึ อ่า
ของผิวด้วย เมื่อเราอายุมากขึ้นเนี่ย
ครับ
ต่อมไขมันมันทำงานน้อยลง
ครับ
ความมันความชุ่มชื้นบนใบหน้าก็ลดลง
อือฮึ
เราก็จะต้องดูแลเพื่อชดเชยหรือทดแทนความชุ่มชื้นที่มันหายไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสุขเกษียณค่ะ อยากมีความสุขในวัยเกษียณต้องดูรายการ
สุขเกษียณครับนี่
ค่ะ
วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษครับ
ว้าว
เป็นคุณหมอที่มีความสามารถด้านการศัลยกรรมครับ เป็นคุณหมอเป็นเจ้าของคลินิกที่ต้องบอกว่าอาจจะเป็นแห่งเดียวในเชียงใหม่ที่มีความเข้าใจ
อืม
ในสูงวัยครับ โดยเฉพาะการย้อนวัยของสูงวัยเก่งมาก
แสดงว่าเราจะพูดถึงเรื่อง wellness ก็คือชะลอวัยย้อนวัยกลับมานะคะตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
ต้องครับ ใช่ครับ พี่ว่านถามจิ๊บดีกว่า
อืม
ในฐานะที่คุณจิ๊บเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่สนใจเรื่องของการย้อนวัย
ค่ะ
อยากรู้เรื่องอะไรบ้าง
ถ้าเป็นผู้หญิงเลยอ่ะก็วัยแบบโห
ฮะ
จะทำโหเยอะมากเลยอ่ะคำถาม
เอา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 คำถามขอสักสามคำถามเด่น
อ่ะคำถาม สามคำถามหลักๆเลยนะคะ ผู้หญิงหรือแม้แต่ผู้ชายเพราะว่าพอเริ่มอายุมากขึ้นตั้งแต่วัยสี่สิบอะกระดูกหน้ามันเริ่มยุบ
ๆอืม
เราจะไปเติมเต็มยังไง ให้มันดูย้อนวัย
อ่ะอันนี้ที่หนึ่งละเดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวไปถามให้
ค่ะ อ่ะ แล้วดีจริงๆไหม
สอง
พวกเราที่จะต้องไปดริปวิตามินอะไรต่างๆ ในวัย
การดริปวิตามินจำเป็นไหมดีไหมอ่ะสองละสองละแล้วข้อสุดท้ายอีกหนึ่งข้อ
สี่สิบอัพ ถูกต้อง แล้วพวกเขาเรียกว่าคอลลาเจนผิวคือบางทีแล้วเนี่ยมันเริ่มเนาะ
อื ม
มันเริ่มหายไป
มันไม่ผลิตละ
มันไม่ผลิตแล้วจะทำยังไงดี
อือฮึ แล้วก็คอลลาเจนผิวอ่ะสามอย่างนะครับโครงสร้างใบหน้าเรากระดูกเราเนี่ยเริ่มเปลี่ยนไป
อืม ใช่ค่ะ
ทำยังไงเนาะ
ทำยังไง
สองการดริปวิตามินเนี่ยจำเป็นไหมกับวัยอย่างเราและสามเรื่องของคอลลาเจนไอ้ที่เขากินกินกันเนี่ยมันเอฟเฟกกับคนในวัยเราหรือเปล่าอ่ะ
ใช่ คอลลาเจน ค่ะ เดี๋ยวนะว่านจะไปหาคำตอบ
เดี๋ยวเบรกหน้านะว่านจะขออนุญาตไปคุยกับหมออ้อหมออ้อจาก Narada Clinic เดี๋ยวจะเอาสามคำตอบเนี่ยมาตอบคุณจิ๊บให้ครบเลยนี่
ว้าว ได้เลยค่ะ
อย่างที่บอกครับวัยใกล้คุณจิ๊บแล้วเนี่ยใกล้สูงวัยแล้วเนี่ยสามคำถามเนี่ยสำคัญมากจะเป็นยังไงเดี๋ยวเบรกหน้าไปเจอกันครับ
เดี๋ยวให้นาว่านกลับมาอีกทีหล่อเฟี้ยวเลย
อันนั้นว่าต้องคิดก่อนว่าทำหรือเปล่า และเบรกนี้เราอยู่กับคนที่จะมาให้คำตอบเราครับ เดี๋ยวให้คุณหมออ้อแนะนำตัวกับพวกเราดีกว่าครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หมออ้อนะคะ แพทย์หญิงณดากิติคุณาภรณ์ค่ะ
และคุณหมออ้อก็จะยังอยู่กับเราไปยาวๆตลอดทั้งปีนะครับ เป็นคนที่จะมาไขข้อสงสัยเรื่องของความสวยความงาม
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
การดูแลตัวเองของสวของวัยเกษียณของพวกเราครับ
ค่ะ
พวกเรา
พวกเรา <laughs> ใกล้แล้ว
<laughs> อ่ะคุณหมอครับ
ค่ะ
จากคำถามที่คุณจิ๊บได้ฝากไว้เนาะ
ค่ะ
ประกอบไปด้วยข้อหนึ่งเมื่อเราอายุมากขึ้นเนี่ยครับโครงสร้างใบหน้าโครงสร้างกระดูกของเราเปลี่ยนเนี่ยจะมีวิธีการดูแลยังไงครับ
ค่ะ อืม อืม ดูแลยังไง เอาแบบง่ายๆก่อนละกันนะคะจริงๆเนี่ยผิวหน้าเรามันก็เป็นอวัยวะการดูแลร่างกายมันก็ส่งผลต่ออวัยวะทุกส่วนเนาะ
ยังไงครับ อือฮึ ครับ
อ่า ถ้าร่างกายเราแข็งแรงผิวหน้ามันก็จะบ่งบอกถึงความมีสุขภาพดี
อือฮึ อ่า
ของผิวด้วยค่ะ
แสดงว่าก็คือดูแลสุขภาพทั่วไปก่อนในอย่างแรกเลย
อันดับแรกเลย อันดับที่สองก็คือว่าเราต้องเข้าใจตัวเองก่อนว่าผิวเราเนี่ยเป็นธรรมชาติแบบไหน
ครับ ครับ
อย่างเช่น
อืม
ผิวแห้งหรือผิวมัน
อืม
อ่า
นี่นี่รออยู่นะธรรมชาติลงโทษนี่อะไรนะคุณหมอไม่ใช่นะผิวแห้งผิวมันโอเค
ไม่ใช่ มันก็จะมีผิวแห้ง ผิวมัน ผิวผสม
ครับ
แล้วก็เข้าใจกลไกธรรมชาติเมื่อเราอายุมากขึ้นเนี่ย
ครับ
ต่อมไขมันมันทำงานน้อยลง
ครับ
ความมัน ความชุ่มชื้นบนใบหน้าก็ลดลง
อือฮึ
เราก็จะต้องดูแลเพื่อชดเชยหรือทดแทนความชุ่มชื้นที่มันหายไป
ก็พวกครีมบำรุงต่างๆถูกไหมครับอืม
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็คือเราต้องเข้าใจว่ากลไกมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเพื่อที่เราจะได้ทดแทนหรือชดเชยค่ะ
ครับ อือฮึ
แล้วก็อาหารและก็พวกกลุ่มของวิตามินอาหารเสริมก็มีมีความสำคัญ
มีส่วนช่วยเนาะ
ค่ะ บำรุงจากข้างใน
แล้วอย่างที่พี่จิ๊บเขากังวลที่สุดคือกระดูกเหรอครับที่มันลงมาแล้วเนี่ย
อืม กระดูกที่มันยุบตัวนะคะ
จะมีวิธีทำยังไง ใช
จริงๆจะบอกว่ากระดูกเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงอะไรค่อนข้างยากละมันเป็นผลลัพธ์ตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยอะ
่ ครับ
ตั้งแต่การสมัยตอนที่แบบมีการสะสมแคลเซียมอะค่ะ
อืม พูดเหมือนกรรมยังไงไม่รู้
ไม่ <laughs> เอาจริงๆใช่
โอ้
ถ้าเกิดเราทำกรรมมาดีนะคะอ๋อ
กินแคลเซียมมาเยอะก็จะทรุดช้าหน่อย
อ่า แล้วมันจะมีพวกการที่ทำให้แคลเซียมมันสลายเร็วขึ้นอ่ะอ่า
ครับ
อย่างเช่นการดื่มคาเฟอีนกาแฟอะไรเยอะๆเนี่ยแคลเซียมก็จะหายไป
อืม ครับ
อีกอันนึงคือกิจกรรมที่ทำให้มีการสร้างเนื้อกระดูกเพิ่ม
ครับ
เช่นการลงน้ำหนักลงกระแทกแบบเบาๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะกระตุ้นให้เกิดการสร้าง
อืมก็ช่วยได้ อืม
สะสมมาอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นในผู้ใหญ่นะคะ ก็ต้องพยายามขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว อย่าอยู่นิ่งๆเยอะเกินไป
อ่า
มันร่างกายมันเหมือนของเหลวเนาะ มันมีของเหลวอยู่ในร่างกายเนาะ ถ้านิ่งๆเนี่ยมันเหมือนน้ำที่อยู่ในคลองมันน้ำมันเน่า
ครับ อือฮึ
เราต้องคอยขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว
ครับ
ในทุกส่วน เมื่อเลือดมันมีการบีบตัวสูบฉีดอ่ะ มันก็จะมาที่ผิวด้วย ผิวมันก็จะมีเลือดมาหล่อเลี้ยงค่ะเออ
อืม อือฮึ
มันก็จะสดใสสดชื่นค่ะ
ครับแล้วอย่างหมออ้อที่อยู่ในวงการคลินิกความงามมาตลอดโดยเฉพาะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลผู้สูงวัยเนี่ย
ค่ะ
ถ้าจะให้แนะนำว่าหน้าเราเนี่ยแบบกระดูกก็ทรุดหน้าก็เริ่มเหี่ยวแล้วเนี่ยมีหัตถการอะไรบ้างที่เหมาะกับ
อืม อ่า
ปัญหานี้ครับ
ค่ะ จริงต้องบอกว่ามันมีสามเลเวลเนาะ สามระดับ อันที่หนึ่งเอาแบบว่าเบาๆก่อน
อือฮึ
กลุ่มของการไม่มีลงเข็มลงเครื่องลงมีดอะไรเลย
อือฮึ
ก็คือดูแลตัวเองอย่างที่บอกไปวิตามินเนาะอ่าอาหารเสริม
ครับ อือฮึ
ครีม
อือฮึอืม
ครีมสำคัญมากนะคะ เพราะว่า มันเหมือนเสื้อผ้าอ่ามันเสื่อมสภาพไปละเราต้องคอยแบบมี protection มีครีมมีการ
อืม
บางคนแค่แบบทาครีมเป็นประจำหน้าก็ดูเด็กลงละ
เอ่อเข้าได้นะครับครีมต่างๆนานาหน้าหน้าตานะว่ารออยู่
อ่า ใช่ ถ้า step ต่อมานะคะก็ถ้าเป็นคนที่สนใจหรืออยากจะมีการทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ดีขึ้นอีกระดับหนึ่งอะค่ะก็จะเป็นกลุ่มการฉีดเนาะ
อือหือ อื
เป็นฉีดหรือเป็นกลุ่มเลเซอร์ค่ะพวกนี้จะมีเยอะเลยนวัตกรรมที่ทำให้ย้อนวัยค่ะหรือในกลุ่มที่สามถ้าสุขภาพแข็งแรงสามารถผ่าตัดได้แล้วใจสู้อ่า
ม อืม ครับ ครับ สุขภาพแข็งแรงและใจสู้
แล้วก็บวกกับเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันค่อนข้างจะทำให้เราทำได้ง่ายขึ้นนะคะในการศัลยกรรมย้อนวัยอย่างอันดับหนึ่งเลยก็คือเรื่องของการผ่าตัดดึงหน้าค่ะเดี๋ยวนี้ทำอย่างของเคสเราเนี่ยอายุเยอะสุดประมาณเจ็ดสิบสี่
ครับ ว้าวโอ้เจ็ดสิบสี่นะทุกคน
ค่ะก็สามารถทำได้สุขภาพแข็งแรงตรวจแล้วเช็คแล้วโอเคไม่แพ้ยาชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ก็สามารถย้อนวัยได้ค่อนข้างเยอะเลยแต่สำคัญคือทำมาแล้วก็ต้อง
อืม
maintenance นะคะเนาะก็คือการดูแล
ก็ต้องดูแลต่อ อ่า
ค่ะอืม
โอเคอ่ะเห็นภาพละข้อแรกเนี่ยโอเคมากข้อที่สองครับการดริปวิตามินเนี่ยเห็นผลจริงไหมและมีความจำเป็นแค่ไหนกับผู้สูงวัยครับ
อืม ดริปวิตามินกับผู้สูงวัยนะคะจริงๆต้องบอกว่าเป็นทางเสริมทางเลือกดีกว่า
เป็นทางเลือก
ถามว่าจำเป็นไหมถ้าเราทานอาหารได้มันก็มีวิธีการอื่นที่จะเอาสารอาหารที่สำคัญเข้าไปในร่างกายใช่แต่มันจะมีว่าในบางกรณีที่ผู้สูงวัยเนี่ยการทานทานได้น้อยเลือกอาหารเนาะระบบย่อยไม่ดีค่ะหรือว่ากินได้น้อยมากๆหรือว่าไม่มีเวลาแบบไม่มีเวลาที่ไปสรรหาอะไรเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยค่ะก็เราก็เลือกดริปในส่วนที่จำเป็น
เข้าสู่ร่างกายครับ อือหือ อือหือ ครับ
ซึ่งเดี๋ยวนี้มันมีวิธีการตรวจตรวจก่อนที่จะเติมเข้าไป
คือตรวจรู้เลยว่าจริงๆเราขาดวิตามินตัวนี้ก็เติม่เฉพาะที่ขาดไป
ใช การ ใช่ค่ะแบบนั้นก็ได้หรือถ้าเป็นแบบเราดูจากพฤติกรรมการกินลักษณะโง่เฮงอ่าเหมือนแบบว่า <laughs> น้ำหนักตัวการทานอาหารอะไรเงี้ยเราก็คาดการได้ว่าบางบางทีขาดตัวไหนวิตามินซีหรือว่าเป็นกลุ่มที่สามารถเติมได้อะไรเงี้ยค่ะ
อ่าน้ำมันขาดวิตามินเอ็มอย่างเดียวครับตอนนี้อยากได้เยอะ
<laughs> แล้วก็จะมีกลุ่มที่มันเป็นตัวเสริมพิเศษเข้ามาเพราะว่าในผู้สูงวัยบางทีมันจะมีเรื่องของความเสื่อมที่ค่อนข้างเยอะเนาะมันก็จะมีพวกกลุ่มที่เป็นแบบบูสต์ต่างๆเช่นระบบประสาทและสมองค่ะ
ๆครับ อืม
ระบบแบบกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆเดี๋ยวนี้ศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยเขาศึกษาค่อนข้างลึกเรื่องของการเติมเข้าไป
อื ม อ่า
เพื่อชดเชยทดแทนถามว่าจำเป็นแค่ไหนถ้าในบางเคสจำเป็น
ครับ
แต่ถ้าในบางเคสถ้าปกติแล้วเนี่ยเราก็ใช้วิธีอื่นได้
ถ้าดูแลสุขภาพได้ดีกินอาหารที่มีประโยชน์ครบห้าหมู่ก็ไม่จำเป็น
หรือถ้าไม่ชัวร์ก็ตรวจก่อน
อ่า
ว่าว่าขาดตัวไหนบ้าง
ครับ
ค่ะ
คุณจี๊บได้คำตอบแล้วนะและข้อที่สามครับคอลลาเจนครับเมื่อเราอายุมากขึ้นคอลลาเจนเขาก็ไม่ผลิตฉะนั้นการที่เราไปกินคอลลาเจนหรือเห็นโฆษณาคอลลาเจนต่างๆนานาแล้วกินเข้าไปเนี่ยมันช่วยจริงไหม
อันนี้ตอบตามประสบการณ์แล้วกันนะอาจจะไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องอาหารเสริมแบบในเชิงลึกขนาดนั้นแต่ว่าจริงตัวคอลลาเจนที่มันจะสร้างขึ้นในร่างกายอะค่ะมันจะมีอยู่จริงๆมันมีสองแบบคือหนึ่งเนี่ยในตำแหน่งนั้นมันมีบาดแผลก่อนมันมีบาดแผลเช่นเวลาเราทำหน้าเราทำเลเซอร์เนี่ยมันจะมีบาดแผลข้างในใช่ไหมคะแล้วมันก็จะเกิดการสร้างเนื้อใหม่
อื ม ครับ มันจะกระตุ้นให้เกิดสร้าง
มันก็จะเกิดคอลลาเจนชนิดที่สามหรือบางทีอาจจะหมายถึงพังผืด
อืม อืม
อันนี้เป็นคอลลาเจนที่มันมันสร้างขึ้นมาได้ใหม่
ครับ
จาก การเกิดแผล
อือหือ
แล้วอีกปัจจัยหนึ่งก็คือตัวตั้งต้นที่จะไปสร้างคอลลาเจน
อือหือ
ไอ้คอลลาเจนที่เรากินเนี่ยจริงๆมันไม่สามารถจะกลายเหมือนแบบกินคอลลาเจนเข้าไปทางปากแล้วมันจะไปกลายเป็นคอลลาเจนที่ผิวอย่างเงี้ยมันจะไม่ใช่แบบนั้นแต่คอลลาเจนที่จะสร้างที่ผิวมันต้องมีสารตั้งต้นบวกกับกลไกอย่างที่บอกว่าอาจจะมีบาดแผลหรือมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตัวที่กินเข้าไปส่วนใหญ่จะเป็นสารตั้งต้น
ครับ อือหือ
ให้ร่างกายสามารถนำไปผลิตได้
อือหือ
สมมติคอลลาเจนมีร้อยร้อยองค์ประกอบอาจตัวนี้อาจจะเป็นหนึ่งหรือสองอย่างที่เข้าไปเป็นสารตั้งต้นเพราะฉะนั้นถ้ากินกินเข้าไปมันจะไม่ได้แบบเป็นคอลลาเจนโดยตรง
อืม อื
มันเป็นองค์ประกอบที่ร่างกายจะเอาไปสร้างได้
ม งั้นก็ต้องแบบว่าศึกษาดีๆนะไม่ใช่กินแล้วจะคาดหวังว่ากินปุ๊บผิวจะเนียนจะมันอะไรเงี้ย
ใช่อีกอืม มันก็อย่างอย่างคนไข้ที่ที่ทานเป็นประจำที่เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงเนี่ยอันนี้ไม่ได้พูดถึงยี่ห้อนะหมอไม่ได้ทราบว่าเขาทานยี่ห้ออะไรแต่ว่าอ่าก็ผิวดีขึ้นก็มีแต่อีกอันนึงเนี่ยที่เจอบ่อยๆในโรงพยาบาลก็คือมีปัญหาเรื่องของอ่าไตเสื่อมตับอักเสบก็มีถ้าทานเยอะเกินไป
ครับ ก็มี ครับ
เพราะว่ามันเป็นสารเคมีเนาะ
อ
อืมบางคืนแบบอยากตึงมากๆแล้วทานเยอะๆอะค่ะ
ม อะไรที่มันมากไปมันก็ไม่ดีหรอกเนาะ
ใช่ใช่มันก็จะมีความเสี่ยง
ครับครบทั้งสามคำตอบแล้วนะครับผมก็หวังว่าคุณจิ๊บน่าจะได้ข้อมูลอะไรเอาไปปรับใช้นะครับจริงๆนะว่าก็ได้หลายข้อนะอ่าแต่อย่างที่บอกครับคุณหมอยังอยู่กับเราอีกฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีประเด็นอะไรที่สนใจสงสัยเกี่ยวกับการดูแลผิวพรรณการดูแลรูปร่างหรือเกี่ยวกับการศัลยกรรมเนี่ยก็อาจจะขอมาปรึกษาหมออ้ออีกนะครับวันนี้ขอบคุณหมออ้อมากครับ
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
มีบ๊ายบายคุณจิ๊บด้วย อ่า
ว้าว อันนี้คือแค่ไปหาข้อมูลแต่ยังไม่ได้ทำมาใช่ไหมคะ
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำเอาแค่คำตอบเนี่ยมาฝากคุณจิ๊บ
ชอบนะว่าทำอย่างเงี้ย <laughs> ยังไม่ได้ทำแสดงว่ามีแผน
ก็กำลังดูดูอยู่นะครับว่าวัยอย่างนว่านั่นก็ใกล้แล้วนะก็คิดว่า
ถือว่าคุณหมออ้อเนี่ยให้ข้อมูลได้แบบสั้นกระชับแล้วก็ทำให้ทุกคนได้ตัดสินใจกันได้ง่ายมากขึ้น
ใช่ ใช่ใช่จริงๆก็ต้องบอกว่าการให้รางวัลกับตัวเองในวัยเกษียณอย่างนึงคือทำให้ตัวเองย้อนวัยนี่แต่ก็อย่างที่บอกครับก็ยังมีประเด็นที่น่าสนใจอีกหลายแง่มุมหลายประเด็นเดี๋ยวเราลองไปรวบรวมสิ่งที่น่าสนใจในวัยสูงวัยแล้วกันว่าในแอเรียของความสวยความงามเนี่ยเขาอยากรู้อะไรและอะไรจะเป็นประโยชน์กับทุกคนบ้างเดี๋ยวยังไงหมออ้ออยู่กับเรายาวๆแน่นอน
ค่ะ
เราจะพยายามนำสาระดีๆเรื่องของความงามเนี่ยมาฝากทุกคนอีกเหมือนกันครับ
อยู่ในวัยเกษียณนะคะไม่ใช่ทำเพื่อสวยขึ้นแต่เป็นการย้อนวัยให้เด็กลง
อืม ใช่ครับผมก็เพื่อความสุขของตัวเองแหละเพื่อความมั่นใจในการกลับไปใช้ชีวิตอย่าลืมนะเกษียณก็จริงแต่เรายังต้องใช้ชีวิตให้มีความสุขต่อไปได้
ค่ะ ถูกต้อง ใช่แล้ว ได้แล้วค่ะ
เหมือนคอนเซ็ปต์รายการเราคือ
ก็สุขเกษียณอยากมีความสุขในวัยเกษียณต้องดูรายการสุขเกษียณค่ะ
คุณผู้ชมจะสังเกตว่าอันนี้ไม่ได้เตรียมกันนะครับมันก็จะสดๆนิดนึง
คือน้องพันชอบจะเทสกันว่าใครท่องสโลแกนของรายการได้ท่องมากกว่ากันแต่ว่าอ่ะแล้ววันปิดรายการค่ะ
ถ้าอยากมีความสุขในวัยเกษียณต้องดูรายการ
สุขเกษียณค่ะวันนี้เราสองคนลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณจิ๊บ